โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมเสื้อ AAA นะครับผม Attack All Around ก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนกางเกงไดโนเสาร์ด้วยวันนี้เดี๋ยวพี่อัปเดตให้ทั้งหมดเลยรวมถึง skin ปืน XM8 Evo ด้วยนะครับวันนี้บอกเลยว่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะรับชมที่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับ Free Fire ครบรอบ 5 ปีแจกของฟรียกเซิร์ฟเนี่ยในส่วนกิจกรรมตัวนี้พี่ก็สอนไปในคลิปที่แล้วไปแล้วนะครับแล้วก็อัปเดตลงใน TikTok เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาเล่นรับของฟรีเนี่ยรีบๆมาเข้าร่วมเล่นกันด้วยนะครับเดี๋ยวของฟรีจะหมดก่อนนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้ก็คือให้เล่นเหมือนแบบว่าเลือกตัวละครเลือกชุดนะครับแล้วก็รับของฟรีในส่วนพวกตั๋วนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับใครที่ เฮ้ยมันสามารถเล่นได้อีกรอบนี่หว่านี่เห็นไหมเข้ามาหน้าแรกมันจะให้เลือกตัวละครก่อนนะครับนี่ ทำไมเลือกไม่ได้อ๋อเลือกปั๊บจากนั้นมันจะให้เลือกชุดครับผมเลือกชุดไหนก็ได้นะครับเราก็เลือกไปนะครับแล้วก็ เลือก skin ปืนนะครับเราชอบ skin ปืนไหนก็เราก็เลือกไปนะครับในส่วนนี้เราเลือกไปเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ เลือกกิจกรรมที่ชอบนะครับไม่ว่าจะเป็น Booyah Day นะครับผม Free Fire World Series นะครับกิจกรรมคอปปลานะครับ Free Fire ครบรอบ4ปี นะครับแล้วก็ Rampage นั่นเองนะครับพี่ก็เลือกไปเป็น World Series นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีให้เลือกแบบ เราชอบอะไรก็เลือกไป3อย่างนะครับผมแล้วก็แค่นี้นะครับแล้วก็มากดรับของรางวัลตัวนี้เราจะได้ตั๋วฟรีๆ1ใบนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ นะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นเนี่ยมีอะไรอีกหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะก็จะมีกิจกรรมที่มาใหม่ล่าสุดก็จะอยู่เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะเป็นชุด อยู่ในส่วนตู้ตรงนี้ ตู้ตรงนี้เลยนะครับนี่เป็นชุด Lucky Royale ในส่วนกิจกรรม Battle in Style นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยในตู้ยังมีเพชรให้ลุ้นด้วยนะครับ999เพชรด้วยนะครับแล้วก็99เพชรนั่นเองนะครับนี่ ใครที่อยากได้ ในส่วนเพชรนะครับพี่แจกใน stream นะครับเดี๋ยวพี่จะ stream แจกเพชรเร็วๆนี้นั่นเองนะครับรอกันได้เลยนะครับทีนี้น้องก็ถามกันหลายคนว่าพี่เติมผ่านเว็บไหนนะครับปลอดภัยหรือเปล่าพี่เติมผ่านนี่เลยนะครับเว็บ Garena นะครับ เติมเกมนะครับเว็บเติมเกม .com นั่นเองนะครับเป็นเว็บของ Garena เลยนะครับนี่นะเป็นเว็บนี้นะครับพี่ก็ถ้าสุ่มได้นะครับผมพี่ก็เอามาใส่นี่อันนี้พี่ยกตัวอย่างก่อนนะนี่ปุ๊บแล้วเข้าสู่ระบบ กดคลิกตรงนี้แล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับพี่ก็เติมให้แบบนี้เลยนะครับเว็บนี้ปลอดภัย 100% นะเพราะว่าเป็นเว็บของ Garena นั่นเองนะครับพี่ก็จะเติมผ่าน Shopee Pay ให้เลยนะครับนี่มีโบนัสด้วยนะบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับผมใครที่อยากเติมสามารถมาเติมในส่วนเว็บเติมเกมได้เลยนะครับปลอดภัย 100% นะครับสำหรับเว็บนี้นะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับ ของใหม่มีอะไรบ้างนะครับก็คือเจมส์ส่งให้พี่แบบเมื่อกี้เลยนะครับอันนี้พี่ลงคลิปที่2แล้ววันนี้นะครับคลิปแรกเนี่ยพี่สอนรับของฟรีในส่วนกิจกรรม Free Fire ครบรอบ5ปีนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับตามที่พี่บอกก็จะเป็น skin ปืน XM8 นะครับ EVO นั่นเองนะครับนี่สวยๆเลยนะครับนี่ อัตราการยิงบวก2ความเร็ว reload -1นะครับแล้วก็ความแม่นยำบวกอีก1นั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้แล้วก็จะมีทางด้านของ ท่าเปิดตัวนะครับนี่ขี่เมฆนะเป็นท่าเปิดตัวนะครับรอบนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นในส่วนสกายวิ่งนะครับผมหลายคนสงสัยว่าทำไมไม่มาพร้อมกันพี่ก็งงเหมือนกันนะครับนี่แต่รอบนี้เนี่ยมาแน่นอนนะครับนี่ นะครับที่พลาดไม่ได้นี่ กางเกงครับผมใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะครับกางเกงไดโนเสาร์นั่นเองนะครับโอ้โหอย่างเท่ดูดินะครับนี่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็จะมีรองเท้านี่ รองเท้าไดโนนะครับผม แล้วก็จะมีหัวตัวนี้ ที่จัดดูดิใส่ได้ทั้งชายและหญิงเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญช็อตเด็ดก็คือ เป็นเสื้อทีม AAA นะครับผมนี่ Attack All Around ที่ไปได้แชมป์มาจาก Free Fire World Series นั่นเองนะครับปี 2022 นั่นเองนะครับนี่ ชุดนี้เลยที่จะได้ฟรีพี่ว่าฟรีแหละนะครับพี่ว่าฟรีเลยแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ทีม Phoenix Force นะครับได้แชมป์มาปี 2021 นะครับก็คือเขามาแจกนะครับเป็นเสื้อ Phoenix Force สีส้มนะแต่รอบนี้เป็นเสื้อของทีม Attack All Around นี่ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะครับซ่อนเกาะด้วยนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับข้างหลังก็จะเขียนว่าแชมเปี้ยนนะครับ Attack All Around นั่นเองนะครับโอ้โหโคตรสวยอะดูดิ เป็นไงโอเคมาเดี๋ยวพี่ขอกดรับไปเลยละกันนะครับสำหรับของที่จะมารีวิวนั่นเองนะครับไปรับไปเลยนะครับนี่เรียบร้อย นะครับโคตรเท่นะครับเดี๋ยวพี่ขอไปแต่งตัวก่อนใส่เป็น กางเกงไดโนเสาร์แล้วกันแบบเท่ๆนี่ใส่หัวนี้ แล้วก็ใส่ เสื้อโอ้โหโคตรเท่ดูดิ นะครับแล้วก็กางเกงขอเป็นกางเกงตัวนี้ เฮ้ยโคตรเข้ากันเลยอะดูดิ เฮ้ยเท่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 แล้วก็ใส่นี้ เป็นไง เฮ้ย เราต้องเข้าไปแชทโลกหน่อยเลย นี่เข้าไป แบบเราจะไม่เปิดไมค์ไง <laughs> อย่างที่เลยนะครับดูดิ เป็นไง นี่ เสื้ออย่างเท่เลยนะครับเสื้ออย่างเท่เดี๋ยวพี่ขอไปรีวิวใกล้ๆดีกว่า รีวิวแบบยังไงดีอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยขอรีวิวอาวุธก่อน อาวุธเอ้ยไม่ใช่อยู่ตรงนี้อาวุธต้องอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็น skin ปืน XM8 Evo นั่นเองนะครับน่าจะเข้ามาในส่วนตู้ Evo นั่นเอง นะครับอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพี่เลื่อนดูก่อนนะ ตรงไหนวะเนี่ยดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่อันนี้หมัดบ้าหรือเปล่า ที่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่าไม่น่าใช่ ตามหา นี่ไงมาแล้วนะครับนี่ โหเอฟเฟกต์อย่างสวยเลยนะครับนี่เป็นไง จับเด็ดเข้ามาในส่วนตู้ EVO นั่นเองนะครับโหที่จัดนะครับแล้วก็อย่างอื่นตามที่พี่บอกไปเลยก็จะมีท่าเปิดตัวนะครับลืมรีวิวท่าเปิดตัวเลย ก็จะอยู่ในส่วน แต่งตัวแล้วก็ ท่าทางนะครับนี่ท่าเปิดตัวนี่โคตรเท่ นี่เป็นไง เดี๋ยวพี่จะพาไปดู แชทโลกปั๊บ นี่เป็นไง โอ้ยเท่ อุ้ยขี่เมฆอย่างเท่เลย ที่สำคัญกางเกงโคตรเอาอ่ะ นี่เดี๋ยว เข้าไป นี่ดีกว่าโซนฟรีสไตล์โซนฟรีสไตล์ เดี๋ยวพาเข้าไป act ในโซนฟรีสไตล์ครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับชุดนี้บอกเลยว่าโคตรเท่ มา ลองเข้าไปดูซิ โอ้ทำไมมันโหลดช้าจังมา ไปครับโอ้โหโคตรเท่กางเกงไดโนเสาร์อ่ะ นี่โหเสื้อสวยมากดูดิ <laughs> เขาจะว่าพี่ลง mod ไหมเนี่ย นี่ โคตรเท่ โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับของที่อัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงไดโนเสาร์นะครับรองเท้าไดโนเสาร์เสื้อ Attack All Around นี่เองนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบไม่ชอบยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยละกันนะครับผมก็ลาตัวไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กล่าวว่าสวัสดีครับ